กำลังเดินไปอินาริ station นะครับ สะดุดตา คลองน้ำที่นี่ใสมากที่เกียวโตนะฮะ สีเป็นสีใสสีเขียวเลยนะฮะ น้ำก็ไม่เหม็นนะครับ น้ำไหลมา ไหลมาทางนี้นะครับ ทางเดินบ้านเขาก็เรียบมาก เรียบแบบเรียบมากๆเลย อันนี้เป็นทางเดินนะ ส่วนท่อระบายน้ำไหมเล็กๆ อันนี้เป็นทางข้างคลองนะฮะ สถานีที่เราจะไปเห็นไหมนะบ้านเมืองชาวญี่ปุ่นนะครับ อากาศดีๆ บ้านเมืองสะอาด โอ้ น่าอยู่มากๆเลยเหมือนเราดูในการ์ตูนนะ บ้านของโนบิตะอะไรเงี้ย น่าอยู่มาก ไม่ได้พูดเกินจริงนะ ถนนเนี่ยทางเดินนี่เรียบจริงๆ เรียบแบบเรียบมากๆเลย นี่คือสถานีรถไฟที่เรากำลังจะเดินไปนะครับ บ้านเขาก็มีสายไฟนะ อยู่บนสายไฟบนดินนะครับ ไม่ได้เอาลงใต้ดิน อันนี้ก็จะเป็นถนนรถผ่านเมื่อกี้จักรยาน ทุกบ้านนี่มีจักรยาน เราข้ามสะพานมาละ มันจะเป็นคลองน้ำที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับ คนญี่ปุ่น ก็ ใช้จักรยานกันนะฮะเนี่ย จักรยานก็จอดเต็มเลย ถ้าบ้านเราก็มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ คือเมืองที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขา ก็ อากาศดีนะ เขาจะปั่นจักรยานก็ไม่ใช่เรื่องยากนะ
มันอาจจะไม่ใช่สถานีเดิมก็ได้ ฟุชิมิ อินะ
อันนี้ก็เป็น station ที่ เราจะมาขึ้นรถไฟกันนะครับ